กดจุดลดความอยากอาหาร ก่อนรับชมเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ใครเคยมีอาการแบบนี้บ้างครับ กินจุหิวบ่อย พอจะลดน้ำหนักก็ทำไม่ได้สักที วันนี้หมอมีวิธีการเคล็ดลับการกดจุดลดความอยากอาหารมาฝากครับ จุดที่ช่วยลดความอยากอาหารนะครับ จุดแรกเรียกว่าจุดเสินเหมินครับ วิธีการหาจุดนี้ก็ไม่ยากครับ ให้ท่านชูมือขึ้นมานะครับ และจุดนี้จะอยู่ตรงบริเวณข้อมือฝั่งนิ้วก้อยนะครับ ให้ท่านลองกดจุดดูนะครับ จุดนี้สักประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ จะช่วยลดความอยากอาหารได้ดีครับ ส่วนจุดที่สองนะครับ จุดนี้ชื่อว่าจุดเทียนชูครับ วิธีการหาจุดนี้ก็ไม่ยากเช่นกันครับ เพียงท่านชูนิ้วขึ้นมา สาม นิ้วนะครับ และให้ท่านทาบลงไปที่ข้างสะดือนะฮะทั้งสองข้างนะครับอาอยู่ในแนวเดียวกับสะดือนะครับหลังจากนั้นให้ท่านลองกดดูนะฮะจะรู้สึกตื้อๆหน่วงๆนะฮะลองกดสักประมาณ สองถึงสาม นาทีครับ จุดที่สามนะครับ จุดนี้ชื่อว่าจุดจงหวานนะครับ วิธีการหาจุดนี้ก็ไม่ยากครับ เพียงท่านชูนิ้วขึ้นมา ห้า นิ้วแบบนี้นะครับแล้วก็ทาบลงไปบนท้องนะครับ เหนือสะดือ ในแนวเดียวกับสะดือนะครับ จะได้จุดจงหวานนะครับ ให้ท่านลองกดดูนะฮะ จะรู้สึกตื้อๆหน่วงๆนะครับ ประมาณ สองถึงสาม นาทีครับ ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ หวังว่าทุกท่านจะลองนำไปใช้ดูนะครับ ก่อนจากกันหากใครมีคำถามข้อสงสัย สามารถโทรมาปรึกษาได้กับทีมแพทย์แผนจีนเอินเวย์ได้เลยครับ